สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงสุดยอดกลยุทธ์การเทรดตลอดกาลโดย Oliver Velez นะครับ คนคนนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ แล้วก็เป็นเทรนเนอร์ชื่อดังนะครับ เป็นเทรนเนอร์ของเทรดเดอร์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ต้องบอกว่าคนนี้ พูดเก่งมากนะครับ เป็นคนที่พูดเก่งนะครับนำเสนอได้ดีเยี่ยม แต่ว่าไม่ใช่พูดเก่งอย่างเดียวนะ คือบางคนเนี่ยพูดเก่งแต่ว่า วิธีการเนี่ยอาจจะฟังแล้วแบบไม่ค่อย make sense แต่ว่าเอ้ยคนเนี้ยผมเห็นว่ามัน make sense มันดีนะครับ เลยอยากนำมาแชร์ให้กับนักลงทุนได้ทราบกันนะครับ เขาใช้คำว่า the most powerful trading tactic of all time นะครับ คือเป็น tactic การเทรดที่แบบทรงประสิทธิภาพมากที่สุดโดย Oliver Velez คนคนนี้นะครับ ที่ผมใส่หมวกคือนิดนึงนะครับ คือเขาชอบใส่หมวก ผมเลยใส่หมวกตามนะครับ โดยก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปดูsetup การเทรดของเขาเนี่ย ผมอยากให้ ดูว่าเขาพูดอะไรนะบ้างนำเสนออะไรบ้างเกี่ยวกับการเทรดในครั้งนี้นะครับ คือมันมีคลิปของเขาเนี่ยนะครับ ที่เขาพูดไว้เนี่ย เดี๋ยวผมโพสต์ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ใต้ YouTube ของผมเนี่ย ใต้คลิปเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวกับการพูดของเขานะครับ เป็นคลิปเต็มเลย อันนี้ผมเป็นคลิปสรุปมาให้นะครับ เขาได้กล่าวว่าเทรดเนี่ยเป็นเกมเล่นตามกฎนะครับ เล่นตาม rule นะครับ แล้วก็เป็นการเล่นตามสัญญาที่เคยให้ไว้เป็นการ keep promising นะครับ ก็คือแบบ เรา เล่นตามสิ่งที่เราเล่นไว้นะครับ คือตั้งไว้ เช่นเรา stop loss เท่าไหร่ เราเล่นเท่านั้น เราตั้ง target เท่าไหร่ เราเล่นตามสิ่งที่เราสัญญาไว้นั่นเองนะครับ คนส่วนมากเนี่ยมักไม่ทำตามสัญญาที่กล่าวไว้ ก็คือแบบเราทำแผนอะไรไว้เนี่ย แล้วเราจะเล่นอย่างเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยเวลาเทรดเนี่ยไม่มักจะไม่ทำตามแผนกัน อย่างเงี้ยนะครับไม่ดีนะครับ คือเขาบอกว่าเทรดเดอร์ที่ดีเนี่ยควรจะเล่นตามแผนเล่นตามกฎมันง่ายมากมันเหมือนเกมนะครับที่แบบ เวลาเล่นเนี่ยก็ให้เล่นไปตามเกมนะครับ แต่ว่าพอเทรดเข้าจริงเนี่ยหลาย ๆ คนชอบไม่ทำตามแผนที่เราวางไว้ทำให้มันพังนะครับ แล้วเขาก็ยังบอกว่าตลาดเนี่ยแบ่งเป็นออก2ฝั่งนะครับ ฝั่งเขียวกับฝั่งแดง อันนี้ผมชอบมากนะครับ คือ เขาบอกว่าถ้าแบบเหมือนได้เหมือนฝั่งเขียวฝั่งแดงแบบเตะฟุตบอลกันนะครับ คือถ้าฝั่งเขียวได้บอลแล้วแบบเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปกำลังจะยิงประตูอย่างเงี้ย เราให้ไปเทรดให้แบบไปแทงฝั่งเขียว เพราะฝั่งเขียวตอนนั้นเนี่ยมันได้บอลอยู่มันมีโอกาสชนะ หรือว่าถ้าสมมติโดนฝั่งเขียวโดนตัดเกม ฝั่งแดงได้บอลกลับ ฝั่งแดงกำลังเลี้ยงอยู่ เนี่ยให้เรากลับไปแทงฝั่งแดงนะครับ เพื่อที่ฝั่งแดงเนี่ยมีโอกาสชนะแค่นั้นเองนะครับ ให้เล่นฝั่งที่มีโอกาสชนะนะครับสำหรับการเล่นแค่นั้นเองนะครับ ตลาดมันก็แบ่งเป็นออก2ฝ่ายก็2ฝั่ง เช่น ฝั่ง long กับ short ฝั่ง buy กับ sell อย่างเงี้ยก็เล่นให้ฝั่งที่มีโอกาสชนะนั่นเอง เดี๋ยวเรามาพูดถึง setup ของเขาว่าฝั่งไหนให้ดูว่า setup ของเขาจะบอกว่าฝั่งไหนมีโอกาสชนะมากกว่านะครับ แล้วเขาก็มีคำพูดหนึ่งผมก็ชอบนะครับ คือเขาบอกว่าตกจากชั้น 1 ดีกว่าตกจากชั้น 40 นะครับ คือแบบถ้าเราแบบมี stop loss แคบอย่างเงี้ย เราเจ็บเต็มที่ก็แบบเจ็บน้อยๆอะครับ คือแบบบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ถ้าเราตกจากชั้น 40 เนี่ยเราถึงตายนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ คือการมี stop loss แบบแคบๆ สั้นๆ ไว้เนี่ย มันก็ทำเราสามารถทำให้เราเทรดต่อไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มี stop loss แล้วแบบพังเทรดมันพลาดทีหนึ่งเนี่ยทำให้เราถึงตายได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับเขาบอกไว้ว่าพวกมือใหม่ชอบบอกว่า up is good, down is bad จริงๆ ไม่ใช่นะครับ คือเขาบอกว่า down is good, up is bad เพราะว่าเวลาซื้อเนี่ยต้องซื้อที่ถูกใช่ไหมครับแล้วก็ไปขายที่แพง นะครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าคำพูดเนี่ย up is good, down is bad เนี่ยคือกลยุทธ์เนี่ยเป็น swing trade เขาเลยบอกว่าอันเนี้ยเขาเลยนำคำพูดนี้เข้ามานะครับ คือถ้าเป็นโมเมนตัมอะไรเงี้ยคือซื้อแพงขายแพงกว่าใช่ไหมกลยุทธ์เนี่ยเป็น swing trade ก็คือซื้อถูกขายแพงนั่นเองนะครับ เรามาดูนะครับสิ่ง 5 สิ่งที่ต้องมีนะครับในการเทรดของ setup นี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ2 minute chart นะครับ คือกราฟราย 2 นาที เขาจะเทรดกราฟราย 2 นาทีนะครับของ Oliver Velez คนคนนี้นะครับ แล้วก็เครื่องมือ 2 เครื่องมือนะครับ ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย 20 วัน กับเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเอามาใช้สร้าง setup ในการเทรด แล้วก็ picture of power นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันคืออะไร แล้วก็small risk tactic นะครับ ผมพิมพ์ผิดนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้เรามาถึงตัว setup trading rule แล้วนะครับ คือ setup ในการเทรดแล้วนะครับ ก็เทรดนะครับใช้เส้น 20 วันในการเทรด เส้นค่าเฉลี่ย 20 วันในการเทรดนะครับ แล้วก็ buy เมื่อนะครับ จะอยู่ฝั่งซื้อเมื่อราคาเนี่ยอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ส่วนจะอยู่ฝั่งขายเมื่อราคาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน และจะเข้าเทรดเมื่อราคาเข้าใกล้เส้นค่าเฉลี่ย 20 วัน แล้วก็ใช้ picture of power picture of power เนี่ยคืออะไรจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ทำสไลด์มาครับ picture of power มันคือง่ายๆ คือเล่นตามกระแสน้ำนะครับ คือถ้ากระแสน้ำไปในทางบวก เราก็เล่นฝั่งบวก ถ้ากระแสน้ำไปทางลบ ก็เราเล่นฝั่งลบ คือกระแสน้ำก็ดูจากเส้นค่าเฉลี่ยนี่แหละครับ เส้นค่าเฉลี่ย 20 วันกับ 200 วันตัดขึ้นเนี่ยนะครับ หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย 20 วัน slope ขึ้น 200 วัน slope ขึ้นเนี่ย กระแสน้ำไปในทางขึ้น ดังนั้นเนี่ยต้องอยู่ฝั่ง long ต้องอยู่ฝั่ง buy ส่วนถ้ากระแสน้ำไปฝั่งลง อย่างเช่น เส้นค่าเฉลี่ย 20 วันเนี่ย slope ลง เส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน slope ลง อย่างเงี้ยกระแสน้ำเป็นฝั่งลบ ก็ต้องอยู่ฝั่ง short ฝั่งขายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าฟังเขาพูดนี่แบบโอ้โหว้าวมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนพูดเก่งนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าพูดเก่งแล้วยังสอนเก่งด้วยนะครับคนคนนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็น tactic เพิ่มเติมของเขานะครับเป็นเขาคิดขึ้นมาเป็นชื่อเรียกนะครับ เป็น red bar ignore นะครับ หรือว่า RBI นะครับ คือเป็นถ้าเกิด pattern เนี่ยเขาจะเข้าเทรด โดยถ้าเกิด3 pattern แท่งเทียน3แท่งเนี่ยนะครับ ถ้าราคา break ตรงนี้นะครับ แท่งที่3เนี่ย break เนี่ยเขาจะบอกเขาจะเป็น buy stop order เลยนะครับ เขาจะ buy ทันทีเลยนะครับ แล้วตั้ง stop ที่บริเวณ low ของแท่งตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น red bar ignore ในกรณีฝั่งซื้อนะครับ ส่วน green bar ignore นะครับ GBI นะครับ ก็ตรงกันข้ามเป็นกรณีฝั่งขายหรือฝั่ง short นั่นเองนะครับ ก็คือแดงแท่งแรกเขียวมาหน่อยแล้วก็แดงนะครับ คือเขาสะท้อนให้เห็นว่าตรงที่มันเกิดตรงเนี้ยนะครับมันน่าสนใจเพราะว่ามีแรงซื้อแล้วมีแรงขายหน่อยนึง แล้วสุดท้ายแรงซื้อกลับขึ้นมารุนแรงทำให้เอ้ย มันมีโอกาสขึ้น หรือว่าตรงกันข้ามก็คือแบบมีแรงขายมีแรงซื้อหน่อยนึง แรงขายกลับมาอีกแล้วนะครับ แปลว่า โอกาสการลงมันมีต่อนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาดูตัวอย่างจริงนะครับดูตัวอย่างจริงนะครับ ก็ตรงนี้ครับเขาจะซื้อตรงเนี้ยคือ จริงๆอ่ะผมหาตัวอย่าง จากกราฟของ SET50 Future มานะครับกราฟราย2นาทีนะครับ คือบางทีมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะๆอย่างเขานะครับ ก็พยายามหาเลือกจุดเข้าที่มันคล้ายคลึงกับ setup นี้มากที่สุดนะครับ ใครอยากจะดู setup จริงๆ ไปดูที่คลิปจริงได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ครับเกิดred ตัวนี้ครับ ตัวนี้ red bar ignore นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เกิดตรงนี้ขึ้นมาแล้ว red bar ignore แล้วตอนนี้ยังไม่เบรกเข้าซื้อตรงนี้ครับเบรกปุ๊บเนี่ยไปต่อนะครับ ตั้ง stop loss ที่ตรงนี้ ตรงประมาณนี้ อันนี้ฝั่งซื้อนะครับ ส่วนฝั่งขายก็ตรงนี้ครับ อ๋อผมลืมบอกนะครับ ฝั่งซื้อเนี่ยจะเห็นได้ว่า ตัวเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันอยู่เหนือด้วยนะครับ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ราคาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันและ 200 วัน แล้วก็ซื้อเมื่อตอนที่ราคามันย่อตัวลงมาใกล้แตะเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันนั่นเองนะครับ ส่วนตรงกันข้ามฝั่งขายนะครับ ฝั่งขายเนี่ยครับอยู่ต่ำกว่า อย่างแรกดูก่อนว่าราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 20 วัน แล้วก็เส้น 200 วันใช่ไหมครับ แล้วก็ฝั่งขายเนี่ยฝั่งขายเนี่ยอันนี้จะชัดมากกว่านิดนึงนะครับ คือเกิดเขาเรียกว่าเป็น green bar ignore นะครับ GBI นะครับ ตรงนี้นะครับ สีแดง สีเขียวขึ้นมา แล้วก็สีแดงใส่ลงมานะครับ คืออันเนี้ยจริงๆเนี่ยถ้าอยากให้สวยๆเขาบอกว่าต้องใกล้เส้นค่าเฉลี่ย 20 วันนะ แต่บอกว่าผมหาตัวอย่างที่แบบในไทยไม่ได้ แล้วเขาก็บอกว่า setup เนี้ยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ2อันนะครับ เขาบอกว่า setup เนี่ยนะครับ คือสามารถใช้ได้กับทุกตลาด ทุกผลิตภัณฑ์นะครับ สำหรับการเทรด setup นี้ เพียงแค่ว่าคุณต้อง ทำตามแผนทำตามระบบนี้นะครับสำหรับการขายจังหวะขายเนี่ยเขาบอกว่าจังหวะขายเขาไม่ได้บอกมาชัดเจนขนาดนั้นจังหวะขายเขาบอกว่าจังหวะขายเนี่ยให้ขายตอนที่มันฉีกจากออกเส้นค่าเฉลี่ยเยอะๆ20 วันเยอะๆอันนี้เป็นจังหวะขาย นะครับเนี่ยครับออกจากค่าเฉลี่ยเยอะๆเนี่ยเป็นจังหวะขายเขาไม่ได้บอกเป๊ะๆนะครับเขาไม่ได้บอกอ่ะตัว risk reward ratio เท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ the most powerful trading tactic of all time ของ Oliver Velez นะครับจริงๆเนี่ยมันมีอีกท่าหนึ่งด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันจะมานำเสนออีกท่าหนึ่งของเขานะครับเขากล่าวก่อนที่จบคลิปด้วยนะครับตรงนั้นเนี่ยก็น่าสนใจแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเป๊ะขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกับอีกท่าหนึ่งของ Oliver Velez คนคนนี้ก็ต้องบอกว่า ผมโอเคนะแม้ว่าเขาจะดูเหมือนแบบ life coach นิดนึงอะครับแต่ว่า เวลาเขาสอนเทรดเนี่ยมันค่อนข้างแบบ มีอะไรที่มันจับต้องได้ชัดเจนเงี้ยผมชอบนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็หมาของผมด้วยนะครับโตโต้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วถ้าใครมีไอเดียหรือไม่อยากให้ผมแชร์อะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ที่ด้านล่างนี้นะครับก็ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็วันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีในการเทรดทุกท่านสวัสดีครับ